สวัสดีครับพบกับสุรกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ โอ้ยนิสัยเก่ามึงก็ยังบ่เลิกเนาะบักกานาโช บักกานาโช เลือกปฏิบัติเดนี่จวกยับกานาโชถอดแบบแรดฟอร์ดเก่งแต่ออกสื่อวันชนะแต่พอแพ้มุดดินหนี พวกนี่แหละครับมันเป็นเนื้อลายติงลิดที่ดวงติดอยู่หูดากแม่นอยู่ตัดมันออกกันอุ้ยทีมสดใสคักพี่น้องเอ้ย กลายเป็นประเด็นร้อนชานะครับเมื่อทอยดีนี่อดีตดาวยิงฝีปากกล้าออกโรงสับแหลกพฤติกรรมของอเลฮันโด กานาโชสตาร์คนใหม่ของเชลซีว่ากำลังเจริญตามรอยมาคัส แรดฟอร์ดอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยู อย่างไม่มีผิดเพี้ยนในการเลือกปฏิบัติต่อสื่อพร้อมให้สัมภาษณ์เฉพาะวันที่ทีมคว้าชัยแต่กลับเงียบกริบ หายเข้ากลีบเมฆยามพ่ายแพ้ ตอนชนะเนี่ยโพสต์คือแต่ดอกโอ้ยตอนแพ้เนี่ยเงียบกริบบ่เคยออกมาให้กำลังใจโอ้ยบักหาขวมึงเลย นี่คือพฤติกรรมที่เดนี่ชี้ว่าสะท้อนถึงทัศนคติ ที่แท้จริงของทั้งคู่หลังต้องระเหตุหองออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อมริม ถอดรหัสพฤติกรรมแรดฟอร์ดต้นแบบที่บาร์ซ่า สถานการณ์ของทั้งคู่ดิ่งเหวที่แมนยู จนต้องย้ายหนีทีมแม้แรดฟอร์ดจะเริ่มคืนฟอร์มกับบาร์เซโลนาแต่นี่ก็อดไม่ได้ที่จะหยิบพฤติกรรมของเขามาวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน ผมอยากพูดเรื่องนี้เกี่ยวกับกานาโช และผมก็พูดเรื่องนี้เกี่ยวกับแรดฟอร์ดบ่อยมาก เดนี่เปิดประเด็นในรายการ The Football Excellence ตอนที่แรดฟอร์ดยิงประตู 2 ลูกในเกมถล่มโอลิมปิกอส 6-1 ทีม PR ของเขาก็ออกมาทำงานทันที ผมอยากอยู่ที่บาร์เซโลนามันยอดเยี่ยมมันมหัศจรรย์ แต่ขอถามหน่อยพอสุดสัปดาห์พวกเขาแพ้เรอัลมาดริดในศึกเอลกาซิโกมีใครเห็นบทสัมภาษณ์ของแรดฟอร์ดบ้างไหมมีไหม ไม่มีเลยเดนี่ตอกย้ำ วิกฤตที่พวกเขาชนะ วงจร PR ก็จะทำงานเต็มรูปแบบในทันที ผมพูดเสมอว่าเมื่อมีคนแสดงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จงเชื่อในสิ่งที่เห็น การโชสถานการณ์วิกฤตพื้นที่หลบซ่อนแทบไม่มี โดยนี่ชี้ว่าแม้แรดฟอร์ดจะมีพฤติกรรมเช่นนี้แต่อย่างน้อยผลงานในสนามของเขากับบาร์ซ่าก็ยังดีพอที่จะเป็นเกราะกำบังให้กับตัวเองได้บ้างแต่สำหรับการโชมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง การย้ายมาเชลซีของเขากำลังกลายเป็นฝันร้ายเขาดิ้นรนอย่างหนักเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง แม้จะยิงประตูแรกได้แต่ก็เกิดขึ้นในเกมที่พ่ายแพ้ แถมตัวเขายังถูกเปลี่ยนตัวออกอีกในนาทีที่ 60 ของเกม เดี๋ยวนี้สรุปว่าการโชมีพื้นที่ให้หลบซ่อนน้อยกว่าแรดฟอร์ดที่กำลังฟอร์มดีและเขาจำเป็นต้องรีบจัดการกับทัศนคติและสถานการณ์ของตัวเองโดยด่วน ก่อนที่การย้ายทีมครั้งนี้จะกลายเป็นตัวการทำลายเส้นทางอาชีพที่เคยดูสดใสของเขาลงอย่างสิ้นเชิงนะฮะมันสิไปเสือมึงอยู่บ่ลาบักดีนี้บักกานาโชมันหัวแข็งจะตายโอ้ย แล้วแต่หัวมึงแล้วเฮ็ดหยังก็แล้วแต่มึงโตมึงเนาะบักกานาโชกูบ่ขอยุ่งเกี่ยวหยังนำมึงล่ะ เตือนก็บ่เคยฟังดอกพี่น้องเอ้ยบักแรดปวดคือกันเอาละไป ไปแล้วก็อย่าสิมา มาแต่ไสอีกทีมกำลังดีมาเว้าให้อีกแล้วโอ้ยจักอีหยังดอก นั่นไม่ใช่จุดแข็งของเขากูรูสับรูเบนอมริมดันทุลังใช้ฮามัดดิโรผิดธรรมชาติแม้เป็นฮีโร่ซัดช่วยผี เกมรับคือบ่อหรือเกมรุกคือพระเจ้า แอชลีย์ วิลเลียมนะครับอดีตปราการหลังคนดังออกโรงชี้เป้าปัญหาที่ย้อนแย้งในเทคนิคของรูเบนอมริมที่กำลังฝืนธรรมชาติของฮามัดดิโรโดยการจับไปเล่นวิงแบ็คขวาที่ชัดว่านี่คือการบั่นทอนศักยภาพที่แท้จริงแม้เจ้าตัว จะพึ่งสวมบทฮีโร่วอลเล่สุดสวยกู้แต้มให้กับปีศาจแดงก็ตามนะครับ เหตุจังไดก็บ่ถือใจดอกพี่น้องเอ้ยมึงมาคุ้มเองซะ เดิมพันสุดเสี่ยงที่ซิตี้กล่าว ในเกมที่แมนยูนะครับทำได้แค่บุกเจ้าฟอเรสต์ 2-2 หยุดสถิติชนะรวดเอาไว้เพียง3นัด รูเบน อโมริมยังคงดื้อดึงใช้ดิโรยืนในตำแหน่งวิงแบ็คขวาแม้ก่อนหน้านี้กุนซือโปรตุเกสจะเคยออกมา อวยว่าสมบูรณ์แบบเพราะสัญชาตญาณเกมรุกแต่วิลเลียมกลับมองตามมุมอย่างสิ้นเชิง ฮามาดคือปัญหาที่ย้อนแย้งสุดๆวิลเลียมวิเคราะห์อย่างเผ็ดร้อนเขาอยู่ในทีมเพราะคุณภาพเกมรุกแต่กลับเล่นหน้าเป้าไม่ได้เพราะเอ็มบูโมกับคุนย่าจองอยู่ เขาจึงถูกถอยไปเล่นวิงแบ็คขวาและนั่นทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเล่นเกมรับซึ่งมันไม่ใช่จุดแข็งของเขาเลย บ่อที่คู่แข่งจ้องเจาะ วิลเลียมฉายภาพให้เห็นชัดเจนว่าฟอเรสต์จงใจโจมตีฝั่งของดิโรตลอดทั้งเกมโดยใช้คาลัมฮอดสันออดอยบั่นป่วนอย่างหนักและที่เจ็บปวดที่สุดก็คือประตูแรกที่ทีมเสียก็มาจากการโจมตีที่เสาสองซึ่งดิโรยืนคุมพื้นที่อยู่ นี่คือหลักฐานชี้ชัดว่าเกมรับของเขายังเป็นปัญหาใหญ่ ฮีโร่ผู้พิสูจน์ศรัทธาอมริมอย่างไรก็ตามตลอดทั้งเกมอมริมปฏิเสธที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นเกมรุกโดยให้ผลว่าไม่ต้องการทำลายระบบที่วางเอาไว้ และในที่สุดการเดิมพันของเขาก็ได้รับการพิสูจน์ ดิโรนะครับกลายเป็นผู้กอบกู้สถานการณ์ด้วยลูกยิงตีเสมอสุดมหัศจรรย์และเกือบเป็นผู้ซัดประตูชัยด้วยซ้ำ นี่คือภาพสะท้อนของการตัดใจของอโมริมแม้ดิโรจะถูกคู่แข่งเล็งเป้าในเกมรับแต่สัญชาตญาณเกมรุกแนวลึกของเขานั้นคือสิ่งที่กุนซือรายนี้ต้องการต่างหากและผลที่ออกมาก็คือ1ประตูก็ดังพอที่จะกลบเสียงวิจารณ์อย่างน้อยก็ในสัปดาห์นี้นะฮะ เฮ้ย เหตุหยังบ่ถือใจดอกมาคุ้มเองซะกูก็อยากมึงคือกันล่ะบักหามึงเอ่ย มาอีกแล้วว่าแต่ใส่อีกเนาะทีมดีกระดาทีมแพ้กะโว้ยจักเอียงเสียวจังไดลูกพี่ เฮ็ดหยังกะบ่ถือใจ เก้งก้าง-ยังห่างไกลเนวิลจกยับเชสโก้80 ล้านปอนด์ชี้เทียบคุนญ่า-เอ็มเบวโม่ไม่ติดฝุ่น สิไปเทียบกับเขายังเขาเพิ่งเคยเล่นพรีเมียร์ลีกเขาเพิ่งย้ายมาจากบุนเดสโอ้ยให้กำลังใจกันแน่บักหามเอ่ย โดนจัดหนักแกรี่ เนวิลนะครับตำนานแบ็คขวาไปแสดงสุดทนออกโรงวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนถึงฟอร์มการเล่นของเบนจามินเชสโก้ก่อนหน้าค่าตัวมหาศาล 80 ล้านปอนด์โดยชี้ว่าฟอร์มการเล่นในเกมล่าสุดที่ทำได้แค่บุกไปเจ้าฟอเรสต์ 2-2 นั้นเก่งก้างและยืนมั่วทั่วทีปทั่วแดนและยังห่างไกลจากมาตรฐานที่ควรจะเป็นชนิดที่เทียบไม่ติดกับเพื่อนร่วมทีมอย่างคุนญ่าและเอ็มบูโม ฟอร์มบอดสนิทถูกคู่แข่งกลืนหายไปจากเกม แม้รูเบน อมริมจะไว้วางใจส่งเชสโก้ลงเป็น3ประสานในแดนหน้าร่วมกันกับคุนญ่าและเอ็มบูโมแต่ดาวยิงชาวสโลเนียกลับไม่สามารถตอบแทนความไว้วางใจนั้นได้เลยเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักและถูกความแข็งแกร่งของคู่เซนเตอร์เจ้าถิ่นอย่างมูริโลและมิเลนโควิชกลืนหายไปจากเกมนี้โดยสิ้นเชิง ซึ่งความน่าผิดหวังนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาของแกรี่ เนวิลที่สับแหลกแบบไม่ไหวหน้า เนวิล 80 ล้านปอนด์แต่ยังเทียบคนอื่นไม่ติด เนวิลให้ทัศนะผ่าน NBC Sport อย่างตรงไปตรงมาโดยชี้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างเชสโก้กับแนวรุกคนอื่น ถ้าเทียบกับแนวรุกคนอื่นที่แมนยูเซ็นเข้ามาอย่างคุนญ่าและเอ็มบูโมผมคิดว่าเขายังห่างไกลนะ ห่างไกลพอสมควรด้วย เขาดูเก้งก้างไปหมดในครึ่งแรกเขามีโอกาสดีๆแต่การจับบอลแรกก็ไม่ดีพอ เนวิลยังตอกย้ำถึงป้ายราคาที่สวนทางกับผลงานสำหรับค่าตัว 80 ล้านปอนด์แม้จะยังเด็กแต่คุณก็ต้องคาดหวังที่จะเห็นอะไรมันมากกว่านี้ บทพิสูจน์ครั้งสำคัญรออยู่การกังวลนี้ไม่ได้มาจากเนวิลเพียงแค่คนเดียวเพราะพอล สโคลก็เคยตั้งคำถามถึงดีลนี้มาก่อนแม้สถิติบนหน้ากระดาษของเชสโก้2 ประตูกับ1แอสซิสต์จะยังพอดูได้แต่ฟอร์มการเล่นที่ปรากฏในสนามกลับสอบตกอย่างสิ้นเชิง เกมต่อไปนะครับแมนยูจะต้องปะทะกับสเปอร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการเปิดพื้นที่ว่างในด้านหลัง จึงน่าจะเป็นโอกาสแก้ตัวครั้งสำคัญของเชสโก้ที่จะพิสูจน์ว่าเขามีดีพอสำหรับราคา 80 ล้านปอนด์หรือเป็นเพียงแค่การลงทุนที่ล้มเหลวอีกครั้งของแมนยูนะฮะ เฮ้ยเห็นยังกับบ่ถูกใจดอกมาเตะเองซะกูเมื่อย ของจริงหรือของปลอมวงในเผยผีไม่ตื่นตระหนกเชสโก้ฟอร์มเฟืดชี้ชัดนี่คือสิ่งที่คาดไว้แล้ว เขาก็เพิ่งย้ายมาโอ้ยย้ายจากลีกเยอรมันมาลีกอังกฤษก็ให้เวลาเขาแน่กูละเมื่อย มึงเสียงสิเสกอิหยังให้มันง่ายได้โทษดอกเว้ยพี่น้องเอ่ยโอ้ยอยากกินอันของแสบก็ต้องปรุงตัวเนาะสิเฮ็ดจังไดตำบักหุ่งยังมีปลาแดกโอ้ยต้องไปบ่มปลาแดกหมักปลาแดกกว่าสิมาตำให้แดกโอ้ย มันสิแซ่บได้จังไดล่ะมันก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องหรือว่าจังไดครับ ท่ามกลางเสียงสรรเสริญที่แมนยูมีต่อมาตุกัญญาและบันอิมบูโมสองแนวรุกป้ายแดงที่เข้ามาแบกทีมในทันทีแต่สปอตไลท์กลับส่องไปที่เบนจามินเชสโกดาวยิงอนาคตไกลที่ฟอร์มสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง แต่รายงานล่าสุดจากวงในกลับเปิดเผยนะครับว่าปีศาจแดงไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่น้อยนี่คือสถานการณ์ที่พวกเขาคาดการเอาไว้อยู่แล้ว ความแตกต่างที่เจ็บปวดแข้งพรีเมียร์ลีกกับดาวรุ่งต่างแดน หลังจากฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่ 15 และยิงได้เพียงแค่ 44 ประตู อินออสรู้ดีว่าเกมรุกคือจุดตายที่ต้องผ่าตัดโดยด่วนพวกเขาดึงคุนย่าและเอ็มบูโมสองนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วเข้ามาและทั้งคู่ก็ระเบิดฟอร์มเทพได้ในทันทีแต่ในทางกลับกันเชสโก้การลงทุนก้อนโตจากไลป์ซิกกลับต้องดิ้นรนอย่างหนัก ฤดูกาลนี้คือฝันร้ายของดาวยิงสโลเนียอย่างแท้จริงสถิติเพียง2ประตูจาก11นัดการตกรอบคาราบาวคัพด้วยน้ำมือของทีมรองบอลอย่างกิมซิพิทาม และล่าสุดก็เสียงวิจารณ์อย่างหนักจากตำนานสโมสรอย่างแกลลี่นิวิล คือหลักฐานชัดเจนว่าเขากำลังหลงทาง วงในชี้นี่คือสิ่งที่สโมสรคาดเอาไว้แล้ว อย่างไรก็ตามแฟนผีที่กำลังหัวเสียอาจจะต้องใจเย็นลงนะครับเมื่อดีนโจนนักข่าวชื่อดังออกมาดับกระแสตื่นกระหนกนี้โดยชื่อว่าแมนยูรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้มีความเสี่ยง ผลงานของกุนยาและเอ็มบูโมทำให้เราเข้าใจทันทีว่าทำไมแมนยูถึงมองว่าการเซ็นสัญญานักเตะในลีกด้วยกันนั้นมันปลอดภัยกว่าโจนกล่าวพวกเขาเห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนมีสถิติที่จับต้องได้แต่เชสโกยังทำได้ไม่ดีพอซึ่งในระดับหนึ่งสโมสรก็คาดหวังเรื่องนี้เอาไว้อยู่แล้ว โจนเสริมว่าความสำเร็จทันทีของสองแข้งใหม่นี้ยิ่งตอกย้ำให้อินออสเห็นว่าอนาคตอาจต้องยอมจ่ายแพงเพื่อนักเตะพร้อมใช้ที่พิสูจน์ตัวเองในลีกอังกฤษแล้ว ยังไม่หมดหวังเพชรที่รอวันเจรไนแม้การเริ่มต้นในโรงละครแห่งความฝันจะไม่สวยงามมากนักแต่สถิติ 92 ประตูตลอดอาชีพการค้าแข้ง คือเครื่องยืนยันว่าเชสโกมีของเพียงแต่เขาต้องการเวลาเพื่อปรับตัวกับลีกที่หารือโหดที่สุดในโลกภารกิจปีศาจแดงตอนนี้คือการอดทนและเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้เปล่งประกายให้ได้ ก็สิอดทนตัวสิให้มันเก่งเลยไปได้ยังได้มันเปลี่ยนลีกเนาะพี่น้อง กูก็ยังบอกอยู่ว่าอันถ้าอยากให้มันเก่งเนี่ยก็ อันต้องปรุงให้มันแซ่บๆครับพี่น้อง เอ็มบิโมกุนยาเนี่ยก็ส่งให้บักเซตโกยิ่งหลายๆมันจึงจะได้มั่นใจแม่นบ่ล่ะพี่น้องหรือว่าจังไดครับ มันสิได้รุ่นอยู่แล้วแนวนี้พี่น้องเอ้ยมาเตใสอีก ศึกแดงเดือดนอกสนามนะครับแมนยูโดดล่มวงไล่ล่ามาร์เกฮีสอบปาดหน้าทำลิเวอร์พูลอกหัก แมนอยู่บ่ล่ะตลาดแตกผีเปิดศึกแดงเดือดนอกสนามโดดแจมล่าเกฮี ประกันหลังเนื้อหอมสอดตันนั่นหงที่จ้องมานาน สำหรับการซื้อขายนักเตะร้อนระอุเป็นไฟนะครับเมื่อปีแสดงแมนยูตัดสินใจกระโจนเข้าร่วมวงศึกแดงเดือดนอกสังเวียงประกาศท้าชนหงแดงลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซที่กำลังจะกลายเป็นของฟรีที่ร้อนแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ บอสแมนที่ฮอตที่สุดในปัตตภีสถานการณ์นี้กำลังสั่นสะเทือนไปทั่วยุโรปนะครับเกฮีประกันหลังทีมชาติอังกฤษในวัย 25 ปีกำลังจะหมดสัญญาในปี 2026 และนั่นหมายความว่าเขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว แกมเบลลี่นักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาฟันธงนะครับว่า นี่จะเป็นหนึ่งในการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว ที่เนื้อหอมที่สุดตลอดกาล ทุกสโมสรใหญ่ในอังกฤษต่างต้องการตัวเขาและไม่ใช่แค่นั้นขายใหญ่ทั่วยุโรปตั้งแต่เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกไปจนถึงอินเตอร์มิลาน ต่างตั้งโต๊ะรอเจรจานี่คือสถานการณ์ที่เกฮีมีสิทธิ์เลือกทีมได้ตามใจชอบปีศาจแดงหวังปฏิวัติแนวรับการขยับตัวของแมนยูครั้งนี้ก็ชัดเจนว่าพวกเขาเอาจริงพวกเขาต้องการผู้นำในแนวรับที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในพรีเมียร์ลีกและเกฮีคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบปีศาจแดงกำลังพิจารณา2ทางเลือกคือชิงลงมือยื่นข้อเสนอราคาไม่แพงในเดือนมกราคมนี้เลยหรือรอปิดดีลแบบฟรีๆเพื่อปาดหน้าคู่แข่งทั้งหมด หงแดงส่ออกหักซ้ำสอง การเข้าร่วมวงของแมนยูถือว่าเป็นการเหยียบจมูกลิเวอร์พูลอย่างจัง หงแดงคือทีมที่ติดตามสถานการณ์ของเกฮีอย่างหนักมาโดยตลอดและเคยพยายามล่าตัวเขามาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ดีลล่มลงไป การที่คู่ปรับหมายเลขหนึ่งโผล่มาท้าชิงในครั้งนี้ ยิ่งเพิ่มดีกรีความเดือดพล่านให้กับดีลนี้เป็นทวีคูณ งานนี้ต้องวัดกันว่าใครจะไวกว่ากันและใครจะสามารถโน้มน้าวใจเกฮีได้สำเร็จ ศึกครั้งนี้เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของสองมหาอำนาจลูกหนังอังกฤษ อย่างแท้จริงนะครับ นี่มันบ้าไปแล้ว คุนญ่าอึ้งตาค้างเผยห้องลับสุดพีคในสนามซ้อมผีแดงที่นักเตะถึงกับไม่ยอมอยากกลับบ้าน มันแม่นเอียงเนาะมันมีห้องคาราโอเกะบอกมีสาวๆบอกคือบ่อยากเมื่อมันเป็นยังไง นี่คือยุคใหม่ของจริงมาตูกุนญ่าดาวยิงป้ายแดงของแมนยูถึงกับเก็บอาการทึ่งไม่อยู่หลังได้สัมผัสศูนย์ฝึกแคริงตันโฉมใหม่ที่มีมูลค่า 50 ล้านปอนด์โดยยอมรับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกหนึ่งที่บ้ามาก จนเขาแทบไม่อยากเชื่อสายตาและมันกำลังสะท้อนถึงปรัชญาใหม่ของสโมสร ที่ได้ผลทันที คุนญ่าคือคลื่นลูกใหม่ที่โชคดีสุดๆเพราะเขาก้าวเท้าเข้าสู่โรงละครแห่งความฝันในจังหวะที่อินิออสเพิ่งเนรมิตสนามซ้อมแห่งใหม่จนแทบจำของเดิมไม่ได้และในบรรดาความไฮเทคทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่กระแทกใจดาวยิงชาวบราซิลอย่างจัง เผยโฉมห้องลับที่ทำให้คุนญ่าอึ้ง ห้องเมืองน้ำโปหรือว่าอย่างไร ในขณะที่นักเตะคนอื่นๆอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สหรือเดโก ดาโลต่างชื่นชม ห้องพักผ่อนที่สุดแสนสบาย จนทำให้บรรยากาศในทีมยอดเยี่ยมคุนญ่าก็ยอมรับว่าสิ่งนั้นมหัศจรรย์แต่มีสิ่งหนึ่งที่พีคกว่านั้นซ่อนอยู่ ผมว่ามันคือห้องตัดผมครับใช่เลยมันบ้ามากที่มีสิ่งนี้อยู่ในสนามซ้อมด้วย คุนญ่าเผยด้วยความประทับใจ แต่ผมก็เข้าใจนะนักเตะสมัยนี้สไตล์คือเรื่องสำคัญทุกคนรักการตัดผมอยู่แล้วมันสุดยอดมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่นี่ไม่ใช่แค่หรูหราแต่นี่คือ marginal gains ที่จับต้องได้นี่ไม่ใช่การทุ่มเงินเพื่อความหรูหรานะครับแต่มันคือการตอกย้ำปรัชญา marginal gain ก็คือการเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อชัยชนะของเซอร์เดฟ เบรดฟอร์ดอย่างชัดเจน รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูยืนยันตั้งแต่แรกเลยว่าเขาต้องการสร้างบรรยากาศที่นักเตะอยากใช้เวลาอยู่ที่สโมสรไม่ใช่ถูกบังคับให้อยู่และดูเหมือนว่าแผนนี้จะสำเร็จ 100% การที่อินออสเลือกอัปเกรดสนามซ้อมเป็นสิ่งแรกคือการส่งสัญญาณว่าพวกเขาใส่ใจทุกรายละเอียดปลีกย่อยเพราะนี่คือสถานที่ที่นักเตะต้องใช้เวลามากที่สุดใครจะไปคิดเลยครับว่าแค่ห้องตัดผมห้องเดียวจะสามารถสร้างความแตกต่างสร้างทัศนคติเชิงบวกและพิสูจน์ได้ว่ายุคใหม่ของแมนยูจะเริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆจากรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ สุดยอดเป็นแต่ไปตัดอยู่แล้วตัวครับพี่น้องเอ๋ย นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3พฤศจิกายนนะครับ